วันนี้ก็มาออกทริปกันนะครับ แต่ฝนดันตกซะงั้น ไปไหนไม่ได้เลย ยังอยู่พัทยาเหนืออยู่ พาดูรถ เป็นคัน นี่รถของแชมป์นะครับ ฝนตกอันนี้ไปไหนไม่ได้ ยังอยู่กับที่อยู่ ส่วนมาด้านนี้ก็ยังโซเล่กันอยู่ ช่างโต ช่างโตหล่อมากเลยดิ โอ้โหหล่อจริงๆช่วงโควิดต้องปิดหน้ากันนะครับ แต่เปิดได้คนเดียวเพราะคนอื่นต้องปิด ไม่งั้นเดี๋ยวผิดกฎกติกาของโควิดเขาเดี๋ยวโควิดจะถามหาไม่ดี
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ทำได้ยังไง ก็ถ้าพี่นั้นรักเอ็มมันถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพ้อตัวมันด้วยอารมณ์ตัวเอง จริงๆฉันจึงโกรธเธอที่เธอนอกใจวันนั้น แต่สุดท้ายที่ต่อยมัน
ဘယ်သူတွေပြောစကားမှမင်းယူမနေပါနဲ့ဘာဘီယိုလေးတရုပ်လို့ချစ်ပါတယ်ရင်တဲ့နင်ကငါရန်ချစ်လို့ထွက်သွား
ทำได้ยังไง ก็ถ้าพี่นั้นรักเอ็มมันถึงได้เป็นแบบนี้ที่ทำไปมันเพ้อตัวมันด้วยอารมณ์ตัวเอง จริงๆฉันจึงโกรธเธอที่เธอนอกใจวันนั้น แต่สุดท้ายที่ต่อยมัน
ใครจะจริงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไรใครจะชักใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะยันก็ให้ช่างหัวมัน
กิน ต้มเลือดหมูครับที่จังหวัดประจวบอร่อยมาก
อายเอาความเสื่อใจน้องไปล้มละลายเอาคำว่าให้อภัยออกไปใส่หากินเอาคารมลอยเลเลียมมาตู้
บรรยากาศดีครับที่ประจวบคีรีขันธ์ วันนี้มาฮันนีมูนกับแม่สอดตะกมนะครับบรรยากาศดีมากเลย เป็นตนา
And that she love you like I do, I do. You know I really, really do. Well, hey, so much I need to say.